10 นิ้ววันทาพร้อม เสียนข้าน้อมด้วยใจวิเศษ ระบายรอยยิ้มอิ่มอาบ น้อมกายลงไปกราบองค์พระพุทธา ความรู้สึก เหมือนกราบนิพพาน ที่พ้นภัย สั่งสร้างสว่างฟ้า เห็นองค์พระประธานทุกแห่ง ต่างองค์ดังแสงส่องสาด ใช้แทนองค์พระศาสดายิ่งใหญ่ ใจเงียบเย็น และแผ่ทุกทาง กลางโลกใหม่ อยากได้พบองค์ท่านที่สุดคือท่านแค่เรียนรู้ธรรม ทุกสิ่งที่พระพุทธาท่านตรัสสั่งจารึกไว้ให้รู้ กราบต้องกราบแบบไหนจึงเท่ากับใจที่ได้รู้คุณ ไออุ่นจากธรรมแท้จริงมีสิ่งตอบแทนได้เหมือนได้เล่า จะแจ้งทั่วลารู้ บรมครูไม่ตายหายจาก แค่ฝากธรรมไว้แทนองค์ คล้ายยังทรงเทศโปรดเรามาทุกวัน ท่านพระองค์ คือได้รู้ธรรม ตามท่านพา สร้างองค์พระกี่พันไม่อาจเทียบกันกับใจซึ้งธรรม องค์ปฏิมาเหมือนเตือนที่สุดอย่าเลือนทุกคำดังทอง กราบต้องกราบให้ถึงดวงจิตซึ่งพ้นจากภัยทุกกอง จะต้องยาวนานเท่าใดก็จะให้ใจเข้าถึงที่สุด สุดเทียบแก้ว อื่นไหน เหมือนแก้วใสในดวงพระทัย เอาใจดวงนี้บูชา ขอแทนคุณด้วยจิตศรัทธานิพพาน ไหว้พระองค์ ตามบาทพระองค์ จนสิ้นใจ
เพลงที่พวกเราเพิ่งเล่นจบกันไปนะครับชื่อว่ากราบพระพุทธาเพลงนี้ผมแต่งไว้ตั้งแต่ปี 2553 ความตั้งใจที่จะถวายเป็นพุทธบูชาแต่ว่าขึ้นปี 2554 นะสิ้นเดือนมกราคม หลวงตามหาบัวนะครับซึ่งเป็นที่เคารพของประชาชนชาวไทยนะได้มรณภาพลงปานก็ได้โทรมาหาผมก็บอกว่า ขอให้แต่งเพลงสักเพลงหนึ่งถวายท่านเถอะเพราะว่าปานอยากร้อง ปานมีความเคารพรัก ในองค์หลวงตามากนะก็เลยเอาเพลงเดิมเนี่ยที่ยังแต่งไม่จบในขณะนั้นนะมาดัดแปลงเนื้อร้องแล้วก็คอนเซปต์ให้กลายเป็นเพลงกราบหลวงตาขึ้นมานะเป็นสิ่งที่ผมกับปานมีความภูมิใจแล้วก็มีความปลื้มปิติที่ได้ทำร่วมกันเพราะว่าหลายคนฟังแล้วก็
ค่ะ
นะ น่าจะเกิด
ความปิติค่ะ
กุศลจิต มีปิตินะครับในโครงการพระประธานทั่วหล้านะครับซึ่งจะมีงานบรรจุพระบรมธาตุครั้งที่4ครั้งสุดท้ายในวันที่18ธันวาคมนี้นะ
ต้องย้ำเลยว่าเป็นครั้งสุดท้าย
เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้เอาเพลงนี้มา
ค่ะ
เหมือนกับเป็นเพลงประจำโครงการ นะเพื่อที่จะได้เชิญชวนทุกท่านนะครับให้ไปร่วมงานด้วย
ค่ะ ก็ถวายเสียงกับเพลงธรรมะมาสัก 4-5 ปีหลังนะพี่ตุลเนาะจริงๆแล้วเพลงแรกที่ปันถวายเสียงก็คือเพลงที่พี่ตุลเขียนนะคะนั่นก็คือเพลงพุทธคุณต่อมาก็คือเพลงกราบหลวงตาแล้วก็เพลงไม่ตายก็ไหว้ต่ออันนี้เป็นเรื่องของพระมหาชนกที่ปัน รบกวนพี่ตุลให้ได้มาเขียนเกี่ยวกับเรื่องของความเพียรของพระมหาชนกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงของปันก็ถือเป็นเพลงที่4ที่ออกสู่สายตาประชาชนแล้วก็ทุกคนได้ยินนั่นก็คือกราบพระพุทธาซึ่งเป็นเพลงประกอบเป็นเพลงประจำโครงการที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันค่ะ
สร้างองค์พระกี่พันไม่อาจเทียบกันกับใจซึ้งธรรม องค์ปฏิมาเหมือนเตือนที่สุดอย่าเลือนทุกคำดังทอง กราบต้องกราบให้ถึงดวงจิตซึ่งพ้นจากภัยทุกกอง จะต้องยาวนานเท่าใดก็จะให้ใจเข้าถึงที่สุด สุดเทียบแก้วอื่นไหน เหมือนแก้วใสในดวงพระทัย เอาใจดวงนี้บูชา ขอแทนคุณด้วยจิตศรัทธา นิพพาน ไหว้พระองค์ ตามบาทพระองค์ จนสิ้นใจ